คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมารับชมการประดิษฐ์ช่อบายศรีพญานาคนะคะ มาชมขั้นตอนการประดิษฐ์กันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็จะม้วนเป็นนิ้วบายศรีนะคะ นิ้วบายศรีนี้เราม้วนแล้วก็มีลวดอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิปว่าใช้ลวดม้วนทำไม ก็จะใช้ การห่มทั้งหมด2ชั้นนะคะ ทำทั้งหมด16ลูกนะคะ ต่อมาก็จะทำในส่วนของปากของพญานาคนะคะ ใช้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ก็จะห่มไปอยู่ที่ประมาณ7ชั้นนะคะ ก็ห่มไปแบบนี้นะคะ ในส่วนข้างในก็จะมีลวดนะคะ เราต้องใช้ลวดเพื่อที่ว่าเวลาเราดัดทรงเขาจะได้คงรูปนะคะ ก็ถักไปแบบนี้นะคะ พยายามอย่าทำให้ตัวนี้ใหญ่มากนะ เวลาเราเข้าตัวหรือการประกอบตัวแม่บายศรีมันจะประกอบยากนิดนึงนะคะ ถ้าเราทำใหญ่
คนให้เธอก็ได้
ต่อมาก็จะม้วนในส่วนของ หงอนในส่วนยอดแม่บายศรีนะคะ ตัวนี้เราถักเปียอยู่ที่ทั้งหมดประมาณ 23 ชั้นนะคะ จะทำ หงอนให้มีความยาวนิดนึงนะคะ หรือท่านใดไม่อยากจะทำให้หงอนยาวก็สามารถลดหรือว่าเพิ่มจำนวนชั้นของใบตองได้นะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็พยายามอย่าถักให้ เขามีความใหญ่มากนะคะ ก็คือฉีกใบตองให้เล็กนิดนึง แล้วก็ พยายามใช้มือของเราค่ะบังคับให้เขามีความเรียวนะคะ แม็กยึดไว้เรื่อยๆก็ดีเช่นกันนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดของชิ้นงาน แล้วก็ทำให้งานของเราแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้แม็กเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วต้องแม็กไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้การหลุดของใบตองนะคะ แล้วก็สำคัญเลยถ้าเราแม็กเวลาเรานำแม่บายศรีไปแช่น้ำนะคะ หรือว่าพรมน้ำอย่างเงี้ย ใบตองเขาจะ มีการขยายตัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่แม็กเดี๋ยวใบตองมันอาจจะดีด แล้วก็งานของเราอาจจะเสียได้นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ความยาว ตามที่ท่านต้องการเลยนะคะ เบื้องต้นที่แจ้งไปแล้วก็คืออยากได้หงอนที่ยาวก็สามารถเพิ่มชั้น หรือว่าอยากได้สั้นลงก็สามารถปรับลดจำนวนชั้นได้นะคะเสร็จแล้วในส่วนของตัวหงอน แล้วก็ในส่วนของปากเราก็จะนำมาประกอบแบบนี้นะคะ อันแรกเราจะหงายขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นปากชดข้างบนข้างล่างเราก็จะคว่ำลงแบบนี้นะคะ ให้เขา พยายามแม็กให้แน่นๆเลยนะคะ ก็คือกดทั้งผ้านุ่งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ กดไว้เพื่อล็อกตำแหน่งของตัวปากแล้วก็ทำให้งานของเราแน่นยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะถักในส่วนของลำคอนะคะ ตัวนี้ถ้าจะไม่น่าจะ 21 ชั้นนะคะ หรือท่านใดอยากจะได้ คอที่ยาวขึ้นก็สามารถถักให้ยาวขึ้น หรือว่าอยากได้ คอที่สั้นก็สามารถปรับลดได้นะคะ แต่ส่วนตัวจะลงท้ายด้วยจำนวนเลขคี่นะคะ ก็คือประมาณ 19 21 23 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ ตามจำนวนที่เราตั้งไว้ที่จะนำไปใช้งานนะคะ ว่าพานของเรามีความใหญ่ไหม หรือว่าชั้นแรกเราจะทำแม่บายศรีให้มีลักษณะตัวใหญ่ตัวยาว ก็สามารถทำแม่บายศรีให้ยาวขึ้นได้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาในส่วนของการประกอบตัวแม่บายศรีกับลูกบายศรีเข้าด้วยกันนะคะ โดยใช้ผ้านุ่งนะคะ ตัวนี้จะฉีกใบตองให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ฉีกใบตองอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 นิ้วเลยนะคะ ก็จะทำให้ การห่มตัวบายศรีนี้แน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ชอบแม่บายศรีแบบตัวอวบๆก็ฉีกใบตองให้ใหญ่ขึ้นได้เลยค่ะ เวลาเราห่มเนี่ยมันจะได้ แน่นนะคะ แล้วก็ตัวบายศรีเราจะอวบขึ้นนะคะ ถ้าเราฉีกใบตอง ในส่วนของผ้านุ่งที่ใหญ่ขึ้นก็จะอวบขึ้นแบบนี้นะคะ พยายามแม็กยึดด้านหน้าและก็ด้านหลังของผ้านุ่งด้วยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อล็อกตำแหน่งของผ้านุ่ง ล็อกตำแหน่งของลูกบายศรี เวลาเราประกอบ ตัวลูกบายศรีเขาจะเรียงตัวกันเสมอกันนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกบางที สังเกตดูมันจะสเปะสปะ เวลาเราเสียบดอกไม้มันจะไม่เรียงนะคะ แล้วก็ประกอบไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นแม่ 16 นะคะ ใช้ลูกทั้งหมด 16 ลูกนะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ พลังมือในการประกอบก็สำคัญนะคะ มือของเราจะต้องแน่นดึงใบตองให้แน่นๆนะคะ ดังนั้นการใช้พลังมือก็มีส่วนสำคัญมากๆที่จะทำให้แม่บายศรีของเราแน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดัดนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้ในส่วนของจินตนาการของเรา ดัดในรูปทรงของพญานาคค่ะ ก็ดัดปากขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราใส่ลวดมันก็จะสามารถดัดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ทรง ในส่วนของลำตัวบายศรีเราก็จะดัดให้มีความโค้งงอนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเฉลยแล้วในส่วนของลวดเราก็จะใส่แล้วก็จะดัดทำให้เขางอนขึ้นแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ